สวัสดีค่ะ ช่วง work from home สอง เดือนที่ผ่านมานั้นนะคะ เราจะมาดูกันว่าบ้านเดี่ยวสำหรับพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวานั้น สามารถปลูกผักสวนครัวอะไรได้บ้างค่ะ นี่เราก็มาดูกันอีกโซนหนึ่งค่ะของตัวบ้านด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าของเม็ดทุเรียนนะคะ มีทั้งหมดประมาณ สิบ ต้นค่ะ
หลักการของการปลูก พืชสวนครัวนะคะ ก็ปลูกในสิ่งที่กินนะคะ แล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกด้วยกันค่ะ จะเห็นได้ว่าบ้านพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา สามารถจัดสรรพื้นที่ให้ปลูกพืชสวนครัวได้หลากหลายเลยนะคะ
ต้นนี้แอบเด็ดทิ้งไปหลายทีแล้วค่ะ คือแยกไม่ออกว่าเป็นวัชพืชหรือผักสวนครัว จริงๆแล้วมันคือฟักทองค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือถั่วพูนะคะ
ต้นนี้จะเป็นต้นก้ามปูค่ะ ก็เพาะไว้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบ ต้นด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปค่ะ แล้วก็สามารถติดตามได้ใน อี พี ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ